ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ <laughs> ทุกคนมาดู นี่ขนมอย่างเดียวนะคะ กบจะจัดเป็นส่วนๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูว่า กบได้อะไรมาบ้างนะคะ ส่วนอาหารนะคะ กบไม่สามารถถ่ายได้เลยนะคะ เพราะว่า กบกลับมานะคะ มันจะมี ปลานิลปลาส้มปลานิลปลาล้าปลาสลิดปลาทูนะคะ กบได้ทำการเอาเข้าตู้เย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า กลัวเสียนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้ก็คือกบจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่ากบได้อะไรมาบ้าง ของพวกนี้ก็จะเป็นของ ที่กินนะคะ ของกินที่กบซื้อมา นี่คือขนมนะคะทุกคน ถามใจเธอดูว่าบ้านเราชอบกินขนมมากแค่ไหนนะ มันเยอะมากทุกคน ดูนะคะทุกคน เป็นแพ็คๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนจ๋า โอเค มาดูกันต่อไปค่ะ นี่ก็คือมะขามนะคะทุกคน มะขามแช่อิ่ม เจ้านี้กินแล้วก็ถือว่าโอเคอร่อย นะคะ ก็ซื้อมาเหมือนกัน ทั้งหมด กี่ห่อรู้ไหม
20
20 ห่อนะคะทุกคน ห่อก็ลองไปตามเพจดูได้นะคะ นี่ค่ะมะขามแช่อิ่มนะคะทุกคน อันที่สองนะคะ เยอะมากไหม เยอะมากค่ะ เอาแค่ค่าซื้อของนี่ของกินนี่ก็หมดไปเยอะนะคะ โอเคนะคะ มาดู อย่างต่อไปค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกขนมกินเล่นอีก ส่วนมากก็เป็นขนมกินเล่นนะคะทุกคนที่กบซื้อมานะ อันนี้เป็นทอฟฟี่มะขามนะคะ พวกบ๊วยมะม่วงกวน กล้วยตากแห้งนะคะ มะม่วงกวนแล้วก็ของแข็ง คือมันคิดดูว่ามันหักแล้วอ่ะทุกคนจ๋า จริงๆมันสวยงามนะ แต่ว่าใส่กระเป๋ามา การเดินทางมาถึงนี่ก็อาจจะใช้ ความอดทนสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระเป๋ามันถึงพังไปหนึ่งใบนะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวกบก็จะมาเล่าเรื่องการเคลมกระเป๋าให้ทุกคนได้ฟังอีกทีนึงเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะอยู่ในครัวนะคะทุกคน อาจจะมีเสียงการได้ยินเสียงเครื่องซักผ้านะคะ เพราะว่ากบกลับมาก็ซักเสื้อผ้ามาดูกันค่ะว่ากบได้อะไรมาบ้าง กบก็จะไม่แจงทุกอย่างนะคะ เพราะว่ามันก็เยอะนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่อง ทอดกล้วยนะคะ ลูกสาวบอกว่าเห็นแม่ชอบกิน จริงๆกบจะไม่ได้หยิบมาแล้วนะ มันเป็นส่วนที่กบไม่ได้คิดจะซื้อนะคะ แต่น้องแป้นะบอกแม่ชอบกินก็ซื้อไปนะคะ ก็เลยซื้อมาแค่4นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นปุ้มปุ้ยนะคะ พวกปลาหวานอะไรแบบนี้ ปลาหวานปุ้มปุ้ยนะ เครื่องซักผ้าจะดังนิดนึงนะทุกคน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องแกงขนมจีนน้ำเงี้ยวนะทุกคน แล้วก็นี่คือดอกงิ้วนะคะ กบสั่งซื้อดอกงิ้วจากเพื่อนมานะคะ จริงๆได้เยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่ากบเอามาแบ่งเอาไว้ให้แม่ทำกินที่เมืองไทยนะคะ คือมันก็ถือว่าเยอะมาก 2ถุงแพ็คใหญ่นะคะ กบชอบกินขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ทุกคนอาจจะทราบแล้วเพราะว่ากบลงคลิปบ่อยมากนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกผักกาดดอง เครื่องแกงต่างๆเลยนะคะ เครื่องแกงเยอะมาก มีแจ่วฮ้อนด้วยนะ เครื่องแกงเยอะมากนะทุกคน เพราะว่ากบจะเน้นพวกเครื่องแกงต่างๆนะคะ ได้ข่าวว่าเครื่องแกงไทยตอนนี้ขึ้นราคานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีพริกผัด ผัดสตอนู่นนี่นั่นเครื่องแกงใต้นะคะ พริกป่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดครีมจริงๆกบชอบมากนะคะ หากินที่นี่ กบไม่รู้นะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะ แต่กบชอบยี่ห้อนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ ทุกคน แบบสำเร็จรูปนะคะ เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ ปิ้งย่างนะคะ อยากกิน อันนี้ก็จะเป็นหมาตะไคร้นะคะ น้ำจิ้มมะม่วงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก ก็คือแบบเอามาทำก้อยเนื้อหรือมาทำต้มแซ่บนะคะ น้ำจิ้มขมนะคะ ปลาร้าได้มาน้อยมากนะคะ ได้มา3ขวดนะคะ ทุกคน ได้ปลาร้ามาแค่3ขวด อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อน อันนี้ก็เป็นซอสต่างๆ พริกป่น <laughs> ไม่ใช่ พริกไทยป่นกบเอาแบบนี้มานะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องตุ๋นยาจีน ผงชูรสนะคะ นี่คือเครื่องต่างๆนะคะ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคน กบจะซื้อของแบบกระจุกกระจิกแบบนี้มานะ คุณสามีกำลังจะออกไปทำธุระนะคะ นางกลับมาถึงปุ๊บก็ต้องรีบทำธุระนะคะ โอเค เรามาดูอย่างต่อไปกันค่ะ ดูค่ะทุกคน ของที่กบเอามาเรียงเรียงเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวของคุณสามีมากนะคะ ทุกคน เป็นเนี่ยค่ะ มันเป็นรสชาติของลิ้นจี่นะคะ อร่อยมาก อันนี้ความชอบส่วนตัวนะ จริงๆซื้อมาทั้งหมดกี่ห่อ 2 4 6 8 ซื้อมา10ห่อนะ เอาไปแช่ตู้เย็นกินแล้วนะคะ ทุกคน คือสามีชอบมากนะคะ กลับเมืองไทย จริงๆมันมีหลายรสชาติมากนะคะ เมื่อก่อนพวกเราไปจะชอบองุ่นมากนะคะ ทุกคน แต่ว่าพอมีรสชาตินี้นะคะ เป็นรสชาติของลิ้นจี่นะ สามียิ่งชอบมากนะ เอามา10ห่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นมาม่า ได้มาม่ามาห่อเดียวนะคะ เป็นมาม่าหอยผัดฉ่าแบบนี้นะคะ ได้มาแค่แพ็คเดียวนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพุทราเชื่อมนะคะ ทุกคน อันนี้ก็บ๊วย5รส บ๊วยชิ้นนะคะ ได้น้ำผึ้งมาหลอดเดียวนะ น้ำตาลมะพร้าวก็ซื้อมานะ บางท่านอาจจะบอกว่า โอ้โห ของแบบนี้ซื้อมา คือมันสิ่งที่กบเลือกที่ซื้อมามันคือสำคัญกับกบมากนะทุกคน <laughs> ก็คือทางบ้านเราอาจจะมองว่ามันหาง่ายนะ แต่ที่นี่ก็คืออาจจะหาบางอย่างหาง่ายนะคะทุกคนหาง่ายทุกเกือบหลายๆอย่างเลยนะคะ แต่ว่า ราคานะคะ ทุกคนตอนนี้ราคาที่นี่นะคะ กบได้เข้าไปเช็คกับทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนะ ก็จะเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้ราคาของขึ้นเยอะมากนะคะ อาหารไทยนะคะ คือส่งมานะคะ ก็คือตามร้านอาหารต่างๆนะคะ ก็คือร้านไทยขายของพวกเครื่องแกงนู่นนี่นั่นนะคะ เรารู้สึกว่าจะราคาของจะขึ้นนะคะ ขึ้นตั้งหลายเดือนแล้วค่ะ ก็เลยแบบว่าไหนๆกบ มีโอกาสนะคะ ที่กลับไทยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ สามารถได้คนละ2กระเป๋านะคะ กบก็เลยซื้อในสิ่งที่กบ ขนในสิ่งที่กบชอบนะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะ ดูสิกบยังได้มา อันนี้ป้านะคะ ข้างบ้านเขาทำข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็เอามาฝากกบ กบก็ยังขนมานะคะทุกคน คือกบขนในสิ่งที่กบกินนั่นแหละ อาจจะยาวหน่อยนะคะ คลิปนี้เพราะว่าของมันเยอะมากในขนาดกบตัดไอ้ปลา พวกปลาออกไปนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นยาสามัญประจำบ้านที่กบมีประจำนะคะทุกคนที่กบ ไปทุกครั้งจะต้อง มีมาทุกครั้งนะคะ นั่นก็คือยาธาตุน้ำขาวนะคะ กบกินตั้งแต่เด็กนะคะ จนโตจนถึงอายุ 40 กว่าปีนี้กบก็ยังกินยาธาตุน้ำขาวอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋า ส่วนนี้ก็จะเป็นยาสามัญประจำบ้านของกบเอง ยาดมได้มา2แท่ง แล้วก็จะเป็นยาแก้ไอ ยาเวียนหัว ยาอะไรต่างๆ นี่ก็จะเป็นสเปรย์ พ่นนะคะ นี่ก็คือของที่กบ กลับเมืองไทยครั้งนี้ก็คือคอนแทคเลนส์นะคะ ทุกคน อันนี้มีแค่สี อันนี้เป็นสีกล่องหนึ่ง เป็นคอนแทคเลนส์สายตาสั้นนะคะ กบ เอามาทั้งหมด 17 กล่องนะคะ ทุกคน เพราะสายยาคอนแทคเลนส์สายตาที่นี่น่ะ ค่อนข้างที่จะราคาแพงนะคะ ยอมใจกับราคาคอนแทคเลนส์ที่นี่นะคะ ก็คือกลับเมืองไทยครั้งนี้ก็ ซื้อมาเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ก็จะเป็นคอนแทคเลนส์แบบนี้นะคะ ก็ถูกก็ไม่เชิงว่าถูกหรอกค่ะ ทุกคนก็แต่ก็ถูกกว่าที่นี่นะคะ ก็เลยจัดมาเลยนะคะ15 เอ้ย17 กล่องนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ถ้วยนะคะ ถ้วยทำสีผมนะ เผื่อคุณสามีจะทำให้นะ <laughs> โอเคค่ะ มาดูอย่างสุดท้ายของเรานั่นเองนะคะ นี่คืออย่างสุดท้ายนะคะ อย่างสุดท้ายท้ายสุดของกบนะคะ ทุกคนที่กบนำมาจากประเทศไทยนะคะนำมาจากประเทศไทยบ้านเกิดของเรานั่นเอง ก็จะเป็นทุเรียนทอดนะคะ กบชอบมากนะคะ ทุกคนกบ <laughs> คือกบเธอพูดเธอฉันเห็นเธอก็ชอบทุกอย่างชอบทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ มีโอกาสกลับบ้านแล้วก็จะต้องขนมานะคะทุกคนจ๋าคือนะ ก็จะเป็นทุเรียนทอดแล้วก็เป็นปลาหวานแบบนี้กบชอบมาก กบชอบอีกแล้ว ชอบทุกอย่างนะเป็นปลาหวานกบชอบกินเล่นนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหอย จริงๆมันเป็นหอยเขาบอกว่าหอยสามรสกรอบนะคะ กบก็ทำการซีลมาแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึกหวาน จริงๆเขาแพ็คกล่องมาแบบนี้นะ แต่กบได้ทำการแกะนะคะ แกะแล้วก็ซีลแบบนี้นะคะ กบกลับเมืองไทยกบก็ซื้อเครื่องซีลนะคะทุกคนดูลงทุนมาก ซื้อเครื่องซีลแล้วก็มาซีลปลาสลิดนะคะ คือกบได้ปลาเยอะมากนะ กบ คือมันอยู่ในตู้เย็นน่ะ ทุกคนแบบกบก็ไม่กล้าจะให้ดู ตู้เย็นของกบคือรกมากนะ อายนะคะ เพราะว่ากบมาถึงกบก็ยัดยัดยัดเข้าช่องแข็งเลยนะทุกคน ได้นี่มาอันเดียว ทุเรียนกวนมาแค่อันเดียวนะ คือทำไมได้น้อยจัง แล้วก็อันนี้ เนี่ยค่ะ มาสองอันสองแพ็คแบบนี้นะ นี่ค่ะ กบได้มา คือทุกคนคิดคือของที่อยู่บนโต๊ะตอนนี้นะคะ ของที่อยู่บนโต๊ะตอนนี้ วันนั้นกบซื้อไปกบจ่ายทั้งหมด 3,000 กว่าบาท เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่กบไปนะ นี่แค่นี้ 3,000 กว่าบาท แล้วทุกคนคิดดูสิ ว่าเนี่ยขนมนะคะ ที่กบซื้อมาอาหารที่กบซื้อมาเครื่องแกงต่างๆ ที่กบซื้อมาเนี่ย มันจะโดนไปเท่าไหร่ <laughs> แค่ค่าขนมนะ แค่ค่าขนมอันนี้นะ บนโต๊ะนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ 3,000 กว่าบาทกับค่าคอนแทคเลนส์นะ คอนแทคเลนส์แค่10 17 กล่องก็คือ 3,000 กว่าบาทแล้วอะ่ะ ก็คือแค่ 2 อย่างนี้ 6,000 กว่าบาทแล้วอะค่ะทุกคนจ๋าไม่อยากจะคิดว่าทั้งหมดที่กบซื้อมานะคะรวมอาหารด้วยนะ จะคิดเป็นเงินเท่าไหร่นะทุกคน แล้วก็ยาสามัญประจำบ้านของกบนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรากลับไปทั้งทีนะคะ มีโอกาสที่จะขนของกลับมานะกบหมายถึงตัวกบเองนะ กบกลับบ้านทั้งทีนะคะ มีโอกาสที่มีกระเป๋านะคะ เขาให้คนละสองกระเป๋านะคะ น้ำหนักคนละ25 กิโลนะคะ กบก็ขนมาเลยนะคะกบก็จะขนมาเท่าที่กบขนได้นะ แล้วก็น้ำหนักแต่ละใบเกินด้วยนะ พนักงานเคาน์เตอร์ที่เช็คอินนะก็คือ ขอบคุณมากๆนะคะคือเขาเกินกระเป๋าทุกใบกบ เกินมา ประมาณ1กิโล <laughs> ทุกใบเลยนะ4ใบ ก็เกินอย่างละใบละ4ใบก็4กิโลนะคะ ก็คิดดูว่ากบ <laughs> แบบน้ำหนักเกินทุกใบนะก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่แบบว่า เป็นกำลังใจให้กบนะเพราะว่ากบกลับบ้านมีช่วงหนึ่งที่กบก็หลายช่วงนะกบก็ ลงคลิปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กบนะคะกบก็จะตามกลับไปหาเพื่อนๆทุกคลิปเหมือนกันนะคะทุกคนจ๋าก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกบเสมอมานะคะตั้งแต่กบเริ่มทำคลิปจนถึงตอนนี้แล้วก็ช่วงที่กบกลับไทยไม่มีเวลา ไปดูแลทุกๆคนนะคะแต่กบก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วค่ะมีเวลากบก็จะตามกลับไปหาทุกคนเหมือนเดิมนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณและขอบคุณนะ เดี๋ยวกบจะพาเพื่อนๆไปแอบดูก็ได้นะ นี่ค่ะ นี่คือปลาของกบนะที่กบได้มาแล้วก็ไตปลาเนียนเก่านะแต่มีไตปลาใหม่นี่ค่ะคือมันเยอะมากกบเอาได้ปลาหมึกกรอบมาด้วยนะ ปลาหมึกกรอบนะคะ นี่ค่ะปลาสลิดนะคะปลาต่างๆนะคะทุกคน กบซีนมาแบบเยอะมากนะ นี่ค่ะปลาส้มปลาส้มแล้วก็ปลา ร้านิลนะคะทุกคนคือเยอะอ่ะอันนี้กบไม่กล้า แบบผ่านไปอีกช่องเลยนะรู้สึกว่าครัวรกตู้เย็นรกมากนะโอเคค่ะทุกคนกบขอบคุณมากๆนะนี่ขนาดข้าวคั่วกบยังคั่วมาเองนะ ข้าวคั่วก็คั่วมาเหมือนกันนะทุกคนจะได้มาถุงหนึ่ง ขอบคุณนะคะทุกคนที่รับชมกบไปแล้วรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ